ไอรินพี่น้องไอริน <laughs> Vi bruker den språk som varandra litt med Thai.
Å ja. Skjønner.
พี่น้องไอรินนะนี่ไอริน <laughs> หัวหน้าอยู่นี่ <laughs> อันนี้คือเข้าขั้นตอนของเพิ่นผัดนะพี่น้อง มาสิให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง น้องเพิ่นผัด น้องฝนนะจ้าคนสวยคือเก่าขึ้นเขาหุ่นงามได้นี่พี่น้อง นี่ขั้นตอนผัดพี่น้อง ประมาณนี้พี่น้อง
กราบขึ้น
เออผัดจนกล้ามขึ้นมาสั่นน้องข่อยบ่ <coughs> มาพี่น้องข่อยใส่เบิ้งบัดนี้ อันนี้ข่อยก็สิทำขั้นตอนตัดเส้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่าหลังจากน้องเพิ่นได้ผัดแล้วเพราะว่าสิให้เส้นสะเด็ดน้ำแล้วก็สิได้ไปผัดต่อเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่ากุลรุดเอ้ยไอ้แครอทกุลรุด <laughs> กับผักที่เพิ่นผสมนั่นเพิ่นสิได้ไปผัดนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาวถาดก็สิได้ตัดเป็นแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเพื่อการตัดเฮาก็สิบ่ได้เป็นเส้นยาวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ <laughs>
Men legger dere ut det liksom alle kan se det, liksom?
จังสิเด้อจ้ะพี่น้องเด้อเนี่ย
Har dere gjort det mye?
ฮะฮะ
Har du prøvd på å filme sånn mye?
Oi, lenge. Vi har noen pakker.
Ja.
Men vi bruker ikke så veldig engelsk. Vi bruker på Vi satte på siden Thailand.
Ja, ok. Ja.
Men ja, Posen er i Norge, vet du, fordi jeg bor her. Det er veldig bra. <laughs> Det er som kjekt der. แล้วถ้ากะสิได้ตัดจังซี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเส้นนี่ต้องตัดเนาะจ้ะพี่น้องเวลาตัดพอประมาณเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพิ่นตัดส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องยาวเกินประมาณนี้ เพราะว่าเส้นนี่ในแต่ละห่อนี่แล้วเราก็สิได้ซาวเบิ่งว่าหม้องไหนยาวบ่ยาวคันมันยาวจังซี้เราก็ตัดเนาะจ้ะพี่น้องซาวเบิ่งคันมันยาวสิก็ตัดไปเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ โอ้ฝนดีเด้อนี่เด้อนะ ดีเด้อนี่เราล้างแช่ก่อน มันมีเสีย นี่พี่น้องคันซาวนี่ลางหม้องตัดลางหม้องบ่ตัดนี่ซาวเบิ่งมันสิบ่คือหรือมันสิติดมือขึ้นมาเลยพี่น้องนี่ง่ายๆตัดเส้นตัดเส้นในน้ำ
หยิบนะ
โอเค โอเค อ่ะซาวเบิ่งก่อนเด้ออันใดตัดบ่ตัด ยันว่าไปผัดยาวแท้เด้โอ้นี่เด้ตัดให้เบิดพี่น้องเวลาเราไปผัดมันก็สิแบบว่า สาวทาสซาวเส้นขึ้นก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าเส้นเพิ่นนุ่มละ สิอวมน้ำโพดเนาะจ้ะพี่น้องสิเพื่อเพิ่นสิสะเด็ดน้ำอีกเนาะ สาวทาสก็สิได้ ทำการ สิแล้วจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันสะเด็ดน้ำเวลาน้องไปผัดมันจั่งบ่มีน้ำหลายพี่น้อง ให้พักให้สะเด็ดน้ำเนาะ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง สาวทาสสิได้เอากะละมังนี้ไว้พี่น้องเพราะว่า ยามน้องผัดเพราะว่าสิได้ใส่กะละมังที่ใหญ่ที่สุดความจะได้ตักง่ายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เอาเส้นบ่ เดี๋ยวเปล่าบ่เดี๋ยวให้มันยุบก่อนเดี๋ยวค่อยเส้นทีหลัง ให้ผักยุบก่อน เน้นใส่เส้นต้อง บ่หลายทำไม น้องสาวข่อยว่าย้านมันหลายใส่ผักนะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นยังจ่มเรื่องซื้อไก่มาหน่อยอยู่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าไก่มันอยากหน่อยอยู่มื้อนี้เพิ่นว่า ไก่เฮาจักแพ็คนะมื้อนี้นะ5 4 4นะ fem แพ็ค ชิลิง
สาม
เท
โตโก
อันนั้นที่น้องสาวข่อยผัดอยู่นั่นเป็นหม้อแรกเนาะจะเป็นไก่หม้อแรกอันนี้คือหม้อที่สองเนาะจ้ะพี่น้องมื้อนี้เราสิเฮ็ดสองหม้อใหญ่ๆกันติดตาม EP นี้ยาวๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่าสาวทาสนี่ สิมาห่อให้พี่น้องได้เบิ่งกัน คือเก่า มาเบิ่งน้องผัดกันเลยพี่น้อง
เนี่ยแต่ว่า อันนี้แค่ผักแค่ครึ่งนึงเองเนี่ยเพราะว่าผักเขาหลายถ้าไปซื้อไก่มาใส่อีกจักสองแพ็คพอดี
พอดีบ่
เออ ถ้าคันใส่เนื้อเอ้ยใส่เส้นอีกมันก็สิเบิ่งมันก็เบิ่งเนื้อมันหน่อยแล้วนะ
อืม หอมหอมหอมพี่น้องหอมไปได้หน้าตาเป็นตาแซ่บอยู่บ่ ลูกตะกด หอมแท้ได้นี่
เอามาเอาอันนั้นปะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเพิ่นใส่นั่นก่อน
โอ้
อันนั้นเป็นขนมปังพี่น้อง เป็นขนมปังอบเนยอบชีสเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมา เป็นไงพี่น้องหน้าตา แซ่บบ่ ให้น้องเพิ่นใส่ขนมปังใส่เตาอบใหญ่พี่น้อง อันนี้น้องมาเพิ่มรสชาติขึ้นอีกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ
เส้น
เส้นเพิ่นว่าฉันสิเอาเส้นเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ มา แป๊บนึงเนาะพี่น้องใส่เสร็จแล้วเราสิไปเบิ่งกัน ใส่เสร็จไปแล้วพี่น้องหม้อหนึ่งเหลืออยู่หม้อหนึ่ง อู้น้ำไหลแท้ น้ำไหลอยู่น้ำสะเด็ดออกอู้ อันนี้ฝีมือของไอรินเนาะไอรินเป็นคนเฮ็ดน้องเป็นคนเฮ็ดอันนี้เป็นอบขนมปังเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอันนี้อาหารเช้าเอาไว้ให้เขาเจ้ากินเนาะจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยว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 จะตอนเอา นะทานเบิ่งอันนี้มันมีผงชูรสกัน
เออเอาลงอีกนะแซ่บได้ค่ะไอริน du kan smake ไอริน du kan smake ta en
หืม
smake ชิมกันเด้อพี่น้อง Hvis ikke vi må sette mer av sausen for å bli god smak. เออเอาน้องเอา Hvordan?
Han var ikke så sterk som sist, men er det godt nok,
Ja, เพิ่นอยากเอา
ja?
kraftig smake som sist.
อืม
เอาเพิ่มอีก เอาซอสลงไปเลย Sist det var ok, ja. Første gang, ja. Ok. Vi må ha litt mer, da.
Ja. Hva er på deg for noe nå? Hadde dere ta nedi sist òg?
Mm?
Hadde dere sånn nedi sist?
Ja.
Ja,
Ja.
og litt sukker.
Den var den
Og ja.
gjøre lukt og sånn.
Ja.
Den sikkert. Og de meg.
Men nå har dere olje og kylling, gulrot, kål og glassnudler.
Ja.
Ja.
Ja, og så er det den der
Og så den.
น้ำตาล
Og så den.
Ja, sånn ja. Og så tar dere litt sånn oppi.
Ja.
Ok.
Du husker, ja?
Ja.
Ja, veldig bra. Og så Eirin, du vet det en andre buljong. Jeg skal ta bilde til Eirin og se. Mange folk som allergi, ikke sant? For vi smaker sammen. Og Donna går veldig bra, og jeg i går, vi heldig, vi ser det.
Ja.
Lukter ikke som buljong, den med den. Fordi den og den nesten ligner, du ser det?
Ja, ja.
Det er folk er fører mye.
Ok, så den der kan alle ha, nesten?
Ja, alle her.
Ja.
Hvis det er buljong, bare hvit, uten miks, sant?
Mm.
ตั้งไก่ให้เนี่ย
Ah,
เป็นมันบ่ขาดไปแล้ว
ok.
มาหามาให้
Ja. <laughs> อะชิงชงชงชง Vi har bare artig, ingen problem. Noen ganger jeg tenker oi, hva jeg skal fortelle Eirin, kanskje Eirin tenker vi snakker da dårlig, men
Nei, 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 det går fint.
nei, nei, nei. Jeg vil at Eirin forstår. Vi, noen gang vi glemmer, du er der. Vi prøver å fortelle hverandre og gjøre riktig, kjenner du? Vi glemmer helt en person er der.
Ja. Nei, men det er sånn som når dere snakker med hverandre òg, så tenker jeg bare: Nå, ta der hørtes ikke så vanskelig ut å si. Så kommer dere og og jeg bare Så prøver jeg etterligne, og så blir det ikke.
ไอรินบอกว่า อันไอรินบอกว่า ไอรินบอกว่าเฮอระซัมชิงชองไอชีนะเล็กซัมชงเชงชงเชง แกบ่เข้าใจพี่น้องเอาเด้อไอ
Men dere bruker så mye sånne her ord sånn.
Ja. โอ้ยปวดแขน
Jeg husker mammaen til eller en kompis av meg, når han drev og ropa på mammaen sin, så roper han alltid mæ.
Ja. แม่แม่แม่ Ja, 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 stemmer.
Mæ. Ja.
แม่พ่ออะไรliksom mor
Ja.
mor
Ja. Mæ. Mæ.
แม่แม่แม่ hører liksom sau. <laughs> โลดปฏิโมสิ
Ja. Artig. Skal vi se, hva var det jeg holdt på med nå, ja? Det var det.
Jeg må røre litt grann. มาพี่น้องขั้นตอนต่อไปหลังจากที่น้องสาวข่อยพัดแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะข่อยก็สิได้มาไปยะ
Brenne litt, kan du plukke det når du
Denna olja sidan denna vasken. Tömma olja sida.
บ่แม่นมันไหม้หม้อ
อ่ะไอรินเลยปูดูระโพนอน
Hallo.
พี่น้อง
Her er sånn
เป็นไงหน้าตา
kasselø.
นี่ผัดเสร็จแล้ว หน้าตาเป็นตากินบ่พี่น้อง หน้าตาเป็นตากินบ่ข่อยก็สิได้มาล้วนเด้อจ้ะพี่น้องล้วนให้เพื่อที่ว่า ให้มันเย็นคลายร้อนไวๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเฮ็ดจังซี่เด้อจ้ะพี่น้องนี่เฮ็ดจังซี่เยอะเฮ็ดจังซี่เนาะล้วนให้มันคลาย
ผักเหลืออีกแล้ว
เราต้องพักแก๊สดีๆได้เพื่อสิฮอดมื้อนั้นเนาะบ่แน่วันศุกร์อาจได้มาเฮ็ด
Noen av dem?
แดง
เด่นๆนะเออ
ผัก
เออ Jeg tror det vi har mye salat igjen i dag.
Ja.
Hæ?
Vi har mye salat igjen i dag. Det går bra.
Ja.
Neste gang jeg skal kjøpe mer kylling.
Kylling mer.
Ja.
For det godt å se.
Jeg kan være lange sånn.
Ja.
แล้วก็เฮ็ดขึ้นจังซี่ เนาะพี่น้องเนาะเพื่อที่สิ
Kan sette inn i kjøleskapet.
บ่
I fryseren, ja.
I fryseren.
Ja.
Og så vi gjøre sånn, gjøre sånn for ikke bli เอาเขาฮ้องหยังให้มันคลายร้อนเนาะในเส้นเนาะเนาะเพราะมันอมร้อนเนาะ
อืม
เฮ็ดจั่งซี้เพราะซั้นคันเราบ่เฮ็ดจั่งซี้มันสิช้าพี่น้อง
สิเปียก
มันสิเปียกแล้วก็สิช้าแม่น
เห็นไหมสิเปียกมันสิแตก
แตกยามเราห่อนี่แตกยามเราห่อนี่แตก
อืม
Eirin, den dagen vi har egg, ikke sant, for folk allergi egg.
Altså, nå har vi brun.
Vi har mais, lim i dag. Ikke egg. Alle kan få, alle kan eat.
Alle kan spise.
Alle kan spise.
Ok, ja, ok.
Allergi.
Vi får beskjed med Espen.
Ja.
Stakkars. <laughs>
Ja.
Men jeg forstår allergi, fordi jeg har det sjøl.
Mm.
นี่พี่น้องมันฮ้อนเยอะซ้ำเยอะซ้ำเออหั่นเฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ มันก็จะเวลาไปห่อมันก็จะบ่แตกเนาะพี่น้องล้วนล้วนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อนี่ทำแบบนี้แบบนี้ เออสิเด้อนี่มันก็สิยามเราไปห่อไปหยังมันก็แผ่นของเราก็จะได้บ่เปียกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่เด้อนี่ นี่คือเครื่องเคียงและก็ขั้นตอน
รสชาติตกไข่แล้วนะ
เออ
ซิมแซ่บ
เพิ่นบอกว่าแซ่บเดะ
หิวข้าว
<laughs> ไอรินว่าอัน hvis det kraftig smake den er samme først, det er veldig bra god smake.
อืม
Fordi vi skal steke olje også now det blir.
Ja.
Mm.
Jeg har bare hørt noe positivt om meg sjøl, jeg, så.
<laughs> ไอรินนะพี่น้อง <laughs> Ja, tusen takk, Eirin. Du er så snill og så artig. Jeg er ikke seriøs, nei. Jeg har det artig. Jeg sa til Espen så herregud, det er så koselig. Håper ikke Eirin lei seg og må snakke mye.
<laughs> Det går fint, ja.
<laughs> Jeg sa til Espen, og så vi snakker, snakker, snakker hverandre første gang. Og Eirin sa å herregud, jeg glemte det. Og da <laughs> husker du har glemt en ting nå, du springer så raskt. <laughs> Den dagen jeg husker var det.
Ja. Ja, når jeg har glemt å lage maten, ja.
โอ้ยตายน้องข่อย
Forstyrrer meg helt. Nei.
<laughs> Unnskyld, unnskyld meg. <laughs> Å, så artig. เฮ็ดมันอีกจักหน่อยก็สิได้วาง เพราะว่าแห้งแต่เรามาใส่ไอ้อลูมิเนียมเอ๊ยบ่แม่นเลสสเตนเลสแบบนี้แฮ่งอมร้อนพี่น้อง มา เอสเป็นจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อจั่งซี้สงสัยโตสิได้ใช้บอดโตไปซื้อไก่แล้วล่ะอีหลายสงสัยโตสิได้ใช้บอดโตไปซื้อไก่ เอสเป็นมาค่ะเอสเป็นไปซื้อตัวไก่ คันนี้ล่ะสิเอาเพิ่มแต่ว่ามันเนื้อได้นกได้น้อยบ่แน่ฮะ หลายอยู่เด้ น้องเพิ่นว่าอยากได้ไก่เพิ่มอีกจริงๆนะพี่น้อง เอาอันนี้ออกกันเด้อ เพราะว่ามันแข็ง เวลาห่อมันก็สิแตกพี่น้อง จั่งซี้เด้อนี่ คันมันเย็นนี่ไปไวขนาดแล้วเนาะน้องฝนห่อแป๊บเดียวเด้พี่น้องเนาะคันมันเย็นนี่ห่อแป๊บเดียว ไปไวขนาด ใส่อะไรพี่น้อง เอาละหน่อยคนหลายมันสิเละ โอ้ยอยู่บ่น้องไม่พัดอ่อนอยู่บ่อ่อนแข็งบ่
อ๋อแข็งเลย
โอเค โอเคจับมา
มีก็มีอันแข็งก็มี
โอเค พี่น้อง มาเบิ่งน้องข่อยผัดมาเด้อ อันนี้ใส่ไก่เด้อจ้ะพี่น้อง ปอเปี๊ยะเครื่องเคียง เอาไก่เนื้อไก่เฮ็ดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คนงามจะเป็นผู้งามฟ้าไทยพี่น้องฟ้าไทย
ป่าไทย
คนงามผัดมันก็ต้องอร่อยเป็นของธรรมดา เพิ่นก็สิได้เอา ซอสหอมลงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะของ เห็ดหอมเฮานั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ตามด้วย
จะปักตามมาเนี่ย
ตามด้วย
ผัก กะหล่ำ
คนให้ทั่วแล้วเพิ่นก็สิเอากะหล่ำลงเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นไงพี่น้องงามบ่คนผัด งามคือว่าละงามตลอดตั้งแต่ซัมเมอร์เนาะพี่น้องนะ คอมเมนต์มาอยู่บ่
นะ
ว่าบ่เห็นน้องฝนจักเทื่อ นี่เด้อพอได้ถามหาน้องฝนอยู่นี่เด้อพี่น้องเนาะ นี่ล่ะคนนี้ล่ะที่ขึ้นเขามื้อนั้นน่ะ หันก็ยังคอมเมนต์ถามหาพี่นวลอยู่นะ
อืม
เห็นพี่นวลหลายคลิปเลยพี่นวลบ่ว่างเนาะ
อืม
งามเนาะพี่น้อง มันบ่ชิ้นใหญ่
แต่
กำลังงามเลยพี่น้องชิ้น
จริงมันสิมีแนวอันนั้น
แม่นแบบ เก็บขาขึ้นก่อนพี่น้อง เพราะว่ามันชิ้นใหญ่ เออ น่ะพี่น้องอุปกรณ์ ที่แบบ เฮ็ดให้มันบ่ชิ้นใหญ่ให้มันพอดีงามๆเนาะพี่น้อง ตอดหน้าจักหน่อยเด้อตอดที่เห็นเลยเด้อ งามเลยพี่น้อง เนาะละเอียดงามกว่าเก่าบ่ถึงว่าละเอียดพอดีงาม
มันเป็นก้อนโคโลเทเล
บ่ชิ้นใหญ่แม่นแม่น พอดีงามพี่น้องเอ้ย
แล้วมันก็เศษแห้งมันแห้งน้ำเฮ็ดบ่เปียก
ขั้นตอนต่อไปก็เอาผักลงพี่น้อง
ผัดบ่เปียก พ่อกระเทือนเอาบ่ลง
เอาเลยนะ เพิ่นว่าพ่อกระเทินพี่น้อง
เดี๋ยวมันก็ยุบ
แล้วพี่ไปล้าง มา สาวทาสก็สิได้เตรียมอันนี้เอาไว้ล้างให้เพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็สาวทาสก็สิได้เตรียมเส้น ถือเส้นไว้เพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งเพิ่นผัดพี่น้อง
จะพาเหรอ เดี๋ยวพอสิยก
อุ้ย โทษเด้อ โทษ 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 ตำกันพี่น้อง คนหลาย ย้อนว่าอยากเห็น
ผัดอันที่ไปเฮ็ดอันที่คนผัดไว้ก่อน อันที่นั้น อันที่ผัดแล้วล่ะ
ค่อยๆ ห่อไปนะ
บ่ค่อยปิ้น เพราะฉะนั้น
พี่น้อง ข่อยสิไปล้างชามมาไว้ให้น้องข่อย แล้วข่อยสิไป